อินทิวีตังอิทาวะภุรังวาสเกสุวายังรัตนังปานีตังนรสัมมาทะวิทาทัคเตนะอิกทังติปุระเตระรัตนังปานีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุขยังวิลาคังอมตังปานีตังยะธาจักกาส

เทเตนะสัจเจนะสุวัติโอตุเยสุปยุตตามนัสสังเถนะนิกามิโนโคธรรมสาสนามพิเตปะติปตาอมตจังวิไหหราตา พุทธะมานาอิทามปิสังเขรตนะปะเนตังเอเตนะสังเจนะสุวัดิโหตุปีนังภูรานังนวัง ेताय दि भवा समीपे केन भीषा अविरुन्भिषन्धाये तान्ति यथायां पलेपोहितं विष पलिता एतेन सा चेन